สอนกฎหมายหน่อยมะได้ได้กฎหมาย ถ้าเขียวไปได้กับเด็กอายุสิบหกสิบเจ็ดอ่ะเขียวผิดไหม ผิด เออผิดพรบไงอายุต่ำกว่าสิบแปดแล้วถ้าเกิดเขียวไปได้กับเด็ก ปีหนึ่งที่อายุสิบ สิบแปดแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ แล้วถ้าเกิดเด็ก เด็กอายุม สี่เนี่ยไปได้กับรุ่นพี่ผู้หญิงวัยยี่สิบเก้าเนี่ย ผิดไหม ก็ถ้าสมยอมก็ไม่ผิดนะ ถ้าเขาไม่ฟ้องก็ไม่ผิดเข้าใจปะสมยอมก็ไม่ผิดแล้วถ้าเกิด เขียวแล้วถ้าเกิดเพราะมันเป็นเพราะฝ่ายฝ่ายฝ่ายผู้หญิงอะเป็นใหญ่อะ แล้วถ้าเกิด เด็กอายุสิบหกได้กันเองม สี่แอบได้มีอะไรกันผิดไหมไม่ผิด ไม่ผิดเพราะเป็นเด็กห้ามท้องก็พอ ไม่ผิดไม่ผิด แล้ว แล้วถ้าเขียวไปได้กับผู้หญิงอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่ะผิดไหมไม่ผิดเพราะเขาบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วเขาก็สมยอม จะโดนหาว่าอ๋อก็ตอนนั้นสมยอมเองนี่ สมยอมเองนี่ ก็เพราะว่ามันเสน่หาไงเพราะมันโตเราได้กันก็ไม่เป็นไรนี่เป็นกฎหมายเบื้องต้นนะ